มีคำถามบอกว่า การแบ่งส่วนราชการ โครงสร้างการบริหารราชการ มีสามส่วนด้วยกัน หนึ่ง ส่วนกลาง สอง ส่วนภูมิภาค สาม ส่วนท้องถิ่น แล้วส่วนกลางที่บอกว่ามี หนึ่ง สำนักนายกรัฐมนตรี สอง กระทรวง สาม ทบวง สี่ กรม แล้วถ้าคำถามมา เขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่ ราชการส่วนกลาง ตามพรบ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน คุณจะตอบอะไรคะ มีอยู่สี่ช้อยนะ หนึ่ง กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สอง สำนักงานคณะกรรมการ นโยบายรัฐวิสาหกิจ สาม สำนักงานปลัดกระทรวง การต่างประเทศ และ สี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะตอบว่าไงคะ คุณต้องเลือกตอบ ช้อยสี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไม่ถือว่าเป็น ราชการส่วนกลาง เพราะอะไรคะ ราชข้อที่หนึ่งกรมถูกต้อง กรมถือว่าเป็นส่วนกลาง ถ้าขึ้นต้นสำนักงานก็คือเทียบเท่ากรมก็คือ ถือว่าเป็นส่วนกลาง สำนักงานปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็ถือว่าส่วนกลาง มีจุฬาลงกรณ์นะคะ ไม่ใช่การบริหารราชการ ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน เพราะมหาวิทยาลัยไม่ได้ถือว่าเป็นการแบ่งส่วนราชการทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นทั้งนั้น ช้อยนี้เลือกช้อยสี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอเคไหมคะ?